เฮ้ยสวย สวย
เฮ้ยใครวะเนี่ย
มึงเละมึงเละมึงเละท่อมันต้องอย่างงั้นมันต้องตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยใส่ใส่ใส่เอ้ยเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย มึงไหวเปล่าวะน้องเอาอีกเอาอีกไหวไหวเลย เฮ้ยแพนต้าแพนต้าเอ้ยขัดสาบสองตัวเอามันแพนต้าคิว สวัสดีครับกลับมาแล้วกับ Bacon Jameco Channel นะผมซึ่งวันนี้เจมจะมาเล่นทางด้านของ Elsu skin ใหม่นะผมซึ่งถูกมากๆนะผมนี่อันนี้ก็คือเราจะสุ่มลดราคาใช่ป่ะพอเราซื้อปั๊บเนี่ยซื้ออันนึงมันสามารถซื้อ Elsu ในราคา 99 คูปองได้ผมถ้าเราได้แบบว่าลดราคาแบบซื้อ skin ฮีโร่ถูกๆอ่ะเราก็เหมือนได้ทางด้านของ Elsu เนี่ยฟรีไปเลยนะซึ่งดีมากๆผมสำหรับกิจกรรมนี้บอกก่อนเลยว่าเจมจะมาเล่นทางด้านของ Elsu คินะผม Elsu คิเนี่ยสามารถออกได้ผมเพราะว่าทุก1คิอ่ะ จะเพิ่มเป็นพลังโจมตี3นะครับผมซึ่งถ้าออกคิ1ชิ้นมันจะได้ damage อยู่ที่175ครับผม damage ของมันเองคือ100ครับผมแล้วก็คิอีก 25% ก็เท่ากับคูณ3ไปก็75นะผมราคา 2,000 แล้วก็เพิ่ม damage 175 ซึ่งไม่มี item ไหนที่สามารถแบบว่าเพิ่มได้เยอะขนาดนี้นะนอกจากดาบ200นะผมถ้าแบบว่าอยู่ใน carry หรือว่าอะไรถ้าไม่มีอะไรจะออกอะเจมแนะนำให้ออกคีเพราะว่ามันเพิ่ม damage เยอะสุดนะผมมันจะบวก175ถ้าให้ดูอะ damage อันนี้มีดาบ200ที่เยอะนะผม เห็นปะ damage มันเยอะมากนะผมไม่มีอันไหนที่แบบว่า damage เกิน100นะ อาจจะมีบางอันที่เกิน100หรือเปล่านี่จะไม่แน่ใจ100มีโบเคนที่110แล้วก็มีทางด้านของฟิลเลทูธ ก็ถ้าออกดาบคีมาเนี่ยมันจะบวก damage เลย175นะผมแต่ไม่นับ passive ที่ยิงคีแรงนะเราเน้นเอาคีมาก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าในเกมจะเป็นยังไงนะผมแต่ก่อนที่ไปชมกันฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกี้กุ๊กกี้ครับช่องของเจมด้วยนะผมไปชมกันเลย ครับผม ถ้าใจเราได้อะรีวิวตอนไหนมันก็รีวิวได้
เล่นไปเรื่อยไปอ่ะกูงง
Prepare to engage.
Looking for the perfect spot.
เดี๋ยวแป๊บนึง
หยอกหยอกหยอก
แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะ
อะไรวะ
เดี๋ยวอยู่
Steady hand and gentle on the trigger.
ได้ ออฟวิ่งไปนู่นแล้ว
Ready and waiting.
รอดักมัน
อืมอืม
ออฟ
โอ้โห เย็ดเป็ด
ตายไหม
ไม่ตาย
ไม่ตาย
มาเยอะจังอะ
ปรับ
Lining up the
ปาโลก
โล
perfect shot.
ไอ้คีเล็ก
มันเดินสามอะ
เกือบตาย
กูอะ
กูบังอยู่กูบังอยู่นะ
หยิบ
ฮุก
เป็นดิน
ต่อให้ก่อนแล้วว่าต่อให้ก่อน
เติ้ลเลย
เจมยิงไม่โดนตะโกนเจ็บ
นะ
ปีเตอร์มาว่ะ
เฮ้ยผมมาเหมือนกันผมมาเหมือนกัน
แต่ดิกเตอร์ไป4ตัวแล้วนะ5ตัวแล้วนะ
เจ็บ เฮ้ยไหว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 พี่แอลไหว ผมยิง จับตาเลยพี่แอล
ขอแม่นๆขอแม่นๆขอ
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยบักแล้ว
จับตาย
บ้า
ไม่มันบักจริงเมื่อกี้เต็มตัวเลยมันลอยอยู่เปล่าวะพี่แอล
รอดจากกระแหลเมื่อกี้เนี้ย
ตรงตัวเลย
มันเอามังกรปะ
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะน่าจะเอาบ้าง
เอาไฟ
ไหวนะ เน้นไว ก่อนจังหวะนี้เน้นไวก่อน
No one trespasses unpunished.
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
Ready and waiting.
ยังไงก็โดนเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มา
Your scalp is mine!
เอาแล้ววันเดอร์
ฮุก
มา
เข้าที่หน้าเม
แล้วใช่ไหม
มือปีศาจ
ระวังดิกเตอร์นะ
ใ
ไอเจม
ห้50 ลิตรเลยเอาแม่งดิ อุ้ยใช่ไม่งัดกูแน่
เฮ้ยวิ่งมาเฮ้ยคิวเลนมา
เดซิเบล
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮียนี่
เอาดิตายด้วยไอ้สัตว์
บอก เอาดิเป็นสูตรเพื่อเรียกพิโก้
จะงัดไอเจม
อะไร
Perfect shot.
ไอ้เฮียนี่เขาเป็นเฮียอะไรมากปะฮะ ฮะ
จะงัด
ฮะ
And ready.
ฮะ จะตายละไอ้เฮียนี่อยากจะเท่มาก เดี๋ยวมึงได้เท่แน่เด็กเฮีย
ลิกเตอร์หล่อเท่วะ
เออไอ้เฮียลิกไอ้ลิกเตอร์เนี่ยเดี๋ยวได้เท่แน่มึง มาเด็กเหี้ย
บนระวัง
ฮุกคีมาดิพี่โอฮุกบัฟมันมา
อื้อหือไอสัตว์
Looking for the perfect spot.
เลือดกูพอนะมึงข้างบนสองเล่นได้เลยไฮเตะ
โอ้
โอ้
วันเดอร์ดักอยู่นะ
เออ
ได้ล่างอันเนี้ย
ไปเคลียร์กลาง
ชิวๆเลย
ไปเคลียร์กลางครับเคลียร์กลางนะเคลียร์กลางนะ
ให้ตรงกลางตรงกลางนะ แอลเดินดีๆนะ
เดิน ตามได้ไหม
Ready and waiting.
บวกได้นะ แคลรี่ไม่มีอ่ะ
Eye of the Falcon.
มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ
เดี๋ยววันเดอร์โดน
ไม่เห็นแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
ไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยเราข้างหลังหลังหลัง มาดิมาดิ
มาดิ
มาดิ
มาดิมาดิ
มาดิพวกกูเยอะเว้ย
มาดิ มาดิมาดิ
เฮ้ยเลี้ยวดิเลี้ยวดิ
โอ้พี่โอฮุกไม่โดน
เฮ้ยดิกเตอร์ไปพี่โอดิกเตอร์ไปกลาง
เฮ้ย มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ แม่งไหววะน้องแม่งไหววะน้องเอ้ยเตอร์ตีป้อมไป
เฮ้ย เออ ยิงครับ ยิงครับยับ
ก็มาดิก็มาดิ
ดักไว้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 
ก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่ายังนึกว่าเก่งกว่านี้แน่
แตก
Perfect spot.
มาว่ะ
ดึงโดนนะแต่โดนกัน
ดูดไปอย่างนี้ดู
โอ้โหยิง
หวานเจี๊ยบของเราเดียวหวานเจี๊ยบ
โอ้หวานเจี๊ยบ
ระวัง
ไอ้เหี้ยมันอะไรเอ่ยใส่เรา มันหวานเจี๊ยบใส่เรา กูอยากชอบเลย เหี้ยฮาเกินน้อง
หาเรียมอยู่หาเรียม
มาจ้าหมูวาด
แต่เอ้ย แนวแล้ววะ
พี่โอฮุกแม่งมาดิ
โอ้ย
Eye of the Falcon.
ไปดูด้วยใช่ไหม
ทำไมมันหยุดวะ
พี่โอฮุกมันมา
มันจะยืนแค่
เติ้ลเอาแม่งดิ
เคลียร์กลางอยู่
แต่ดิ
มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ในป่า
เอ๊ะ
เติ้ลใจเย็นเติ้ล มีตัวอะไรไม่รู้
ไม่ตัวอะไรไม่รู้
มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ในป่า
มึงไม่รู้แล้วกูจะรู้ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
มีตัวอะไรไม่รู้อยู่ในป่า เฮ้ยเล่นบนได้นะ คีบนเข้า200ตัว หอมหวานเลย หอมหวานเลย ข้างบนหอมหวานเลย
มีเยอะไหมวะ
มามามา
เหี้ยชุดมีกี่ชุดวะ
200กว่าตัว มาเลย มาเลย
อีกก็ได้
แล้วอีกฝั่งไม่สู้แล้วอ่ะ มันไม่หวาน
เล่นได้วะ
เหล่ท่อเหล่ท่อเหล่ท่อ
มันไม่หวานเจี๊ยบแล้วอ่ะ
ไอ้กูเปิดให้กูเปิดให้โอ้ยเหี้ยเลยท่อตาย
เอ๊ะ เอ้ยอะไร วะ
Lining up.
เลย หน้า
โอ้ มันไม่สู้เราแล้วอ่ะพี่โอ โอ้โห
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยรอผมก่อนให้ผมได้คีก่อน เอลสูคีโคตรโหดพี่โอ
Looking for the perfect spot.
Ready and waiting.
ชัดหน่อยแน่ นี่อ่ะชัดหน่อยแน่
เฮ้ยสวย
เฮ้ยลิกเตอร์อยู่ทางซ้ายไอ้เจมเห็นลิกเตอร์ป่ะ
สวยไหนอ่ะ
เจมเห็นลิกเตอร์ซ้าย
ก็เล่นขวาดิมันอยู่ซ้ายเราก็เล่นขวาดิยากตรงไหนอ่ะเนี่ยยืนยิงป้อมไปดิ
เฮ้ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยมันไม่มี skill แล้ว
มึงเละมึงเละมึงเละท่อมึงเละท่ออ่ะ อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
เฮียชุดเดียวหายเลยเหรอวะไอ้สัส เฮียเวเลสเอ้ยวีล่ามันรวยเฮ้ยต้องฆ่ามันก่อนก่อนจะจบต้องฆ่ามัน มันต้องห้ามมันต้องไม่ตายศูนย์อะบอกเลย
ถามไง
สามทาง
Well.
สามทางสามทางสามทาง
ถ้าฆ่ามันไม่ได้นี่ไม่จบเกมเลย
ไม่จบไม่จบไม่จบไอ้เหี้ย ต่อให้เราตายเป็นร้อยมันก็ต้องตาย ผมได้ขี่แล้วผมได้ขี่แล้วผมแรงสัตว์ละ
เดี๋ยวเซ็ตมือใช่
No one trespasses unpunished.
มาแน่ว่ะมาแน่
Well.
มาแน่ที่อยู่ในเนื้อภูแล้ว
มึงอะไรเอ่ยเหรอมึงอะไรเอ่ยเหรอใช่มึงปะเนี่ยหรือไม่ใช่
ต้นไล่ต้นไล่ไป
สู้สู้เติ้ลเติ้ลไล่มันเนี่ยมันกลับบ้านเติ้ลใส่เติ้ลเติ้ลใส่เลย
ไล่อยู่
กูใส่อยู่ไอ้เหี้ยกูนึก
เอาไอ้เหี้ยนั่นน่ะเอาวีล่าพี่โอพี่โอเป้าหมายของเราคือวี
ไอ้สัส
เออ
ล่า
ดึงไปแล้วดึงไปแล้ว
วางแถบผมวางแถบมองเห็นเติ้ลใส่มัน
ฝั่ง
เหี้ย
เฮ้ยเฮียวีล่าเอ้ยกลับไปเอา dark ก่อนกลับไปเอา dark ก่อน
มันไม่ตาย
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องตายมันต้องตายเฮียวีล่าไงต้องตาย มันห้ามศูนย์วีล่าห้ามศูนย์ no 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 no
Eye of the Falcon.
กูกลับไปรีเลียก่อนนะวะ
เหี้ยคนเขาเล่นเอาชนะไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้ ต้องตาย
เฮ้ยยัง นะ
ยืนพิมพ์กันมาก่อน
เรียบร้อย
Ready and waiting.
เจ็บมือตาย ตู้
มันห้ามตายศูนย์มันห้ามตายศูนย์เนี่ยมันต้องตายเยอะกว่านี้มันต้องตายเยอะกว่านี้ ต้องเอามันตายสัก10แล้วกัน
แอลตาย
Well.
ตรงวะโอ้ยเยี่ยม แอลลง โอ้
สามทางให้เว้ย
โห
ไอโอวิลล่าจะเจอเว้ย
นี่ไง
เฮ้ยเอาวีล่าผมไปอยู่ผมไปอยู่
ไอ้วีล่าเข้าวีล่าเข้า
เฮ้ยเอาวีล่าวีล่าเอ้ยไล่มัน ฆ่ามัน
เฮ้ย
ฆ่ามัน เออกันแหละมันต้องอย่างนั้นแหละ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย
Well.
ไอ้กูสู้นะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบให้มันเกิดมาก่อนให้มันตายอีกรอบนึง
เฮ้ยยังขับ
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
ทาง
ฆ่ามันฆ่ามันดักฆ่ามันหน้าบ้านดักฆ่ามันหน้าบ้านพี่โอแผนนี้แหละ ตามผมมาตามผมมาทุกคนจะหายตัว ตามผมมา
อย่าเสียงดัง
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังนี่ผมยืนรอให้
Heavy hand
ไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
and gentle on the trigger.
รอเลยพี่แอลมันโดนแล้วแน่
ไอโอต้องเก็บ
ไหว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  นี่มันมาแล้วมันมาแล้วผมไม่เห็นผมมันไม่เห็นผม
อยู่ที่เจมใช้เหยื่ออะไร
ผมไม่โอ้โหเจ๊กุ้งสด เฮ้ยเวเลสเอ้ยวิล่าเฮ้ยเชี่ยเอาดิพี่โอเอ้ยไม่เอามาหน้าเออไม่เอาสวยมันต้องอย่างงั้นมันต้องตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยใส่ใส่ใส่เอ้ยเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย มึงไหวเปล่าวะน้องเอาอีกเอาอีกไหวไหวเลย เฮ้ยแพนต้าแพนต้าเอ้ยขัดสาบสองตัวเอามัน pentakill
ต้าตัวเหี้ยแล้วแพนต้า
เหี้ยอะไร บอก
pentakill พี่โอ
บอก
พี่โอ mega kill
ดิ
ต้า
ไอ้เหี้ยไม่มีใครเอ้ยกูขอยิงขอยิง ไอ้เหี้ยป้อมเอ้ยตัวเดียวขัดตัวเดียวเฮ้ย
เร็วเร็ว
เฮ้ยเอามันมา
เจ็บปะ
เออโอ้โหไอ้เหี้ยหมดเวลาก่อนโอ้ไม่ mega โอ้
ทำได้ตาต้าใช่ไหมวะ
mega kill โอ้โหอะไรวะ
อะไรวะอ๋อ
แทนต้า
กูก็อะไรอะไรก็ได้เหี้ยเพนต้า
พี่โอ ไม่แทงให้ผมวะโอ้ป้อมยิงผมจนตายแล้วเกิดไปป้อมก็ยิงผมเกือบตายแล้วเมื่อกี้โอ้เซ็งวะ เกิดมาโดนป้อมตี
คิดว่ามึงเล่นคิวเลนไงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาเดานั่นแหละ
ไอ้เหี้ยอะไรคือแพนต้ากูก็นึกว่ามีแพนด้าอยู่ด้วย
mega ไงโอ้ penta ไง pentakill ว่ะโอ้เคยเล่นเกมนี้กันปะเนี่ย
ใจกูนึกว่าตาต้าจะบินมา
<laughs> ก็เรียบร้อยนะผมจบลงไปแล้วนะกับ Elsu ป่าเดี๋ยวเจมปิดให้ดูนี่ครับผมสกอร์ 12-1-7 นะทำ damage ไปทั้งหมด 95,000 นะผม 1 ตัวที่สามารถเอา item เนี่ยออกมาแล้วไปแปลงเป็น damage ได้ดีนะครับผมสำหรับ Elsu มันไม่ค่อยนับไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะไม่ค่อยนับไอ้ skill ติดตัวเท่าไหร่มันนับไปที่พลังโจมตีนะ ถ้าจะแบบว่าเล่นสายซูมเจมก็แนะนำเลยให้เอาทางด้านของคีมาได้แต่อันนี้เจมเล่นเป็นฮิตธรรมดาถ้าออกให้ออกดาบ200หรือว่าชิ้นสุดท้ายออกเป็นคี ก็ได้ครับผม การใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยนะผมเอาไปเล่นกันได้ครับผมออกคีแล้วซูมบอกเลยเบ้าตาแตกแน่นอนครับผม